เราต้องสงบเสงี่ยมเจียมตัว เด็กฝั่ง short นะฮะ อย่ากระโตกกระตากมาก เดี๋ยวประชาชนนักลงทุนเขาจะด่าเราเอา อ่ะเชิญค่ะ คุณกรภัทรค่ะ ตลาดเมื่อเช้า
ครับพี่
วูบไป 20 จุด วูบไหมวูบไหมอารมณ์นี้วูบไหม
เมื่อเช้าก็วูบไปหน่อยนึงนะครับวูบไป
อืมอืม
1,517 ตอนนี้ก็เด้งมาแล้ว 10จุดนะครับพี่
ค่ะค่ะ อืมอืม
ก็เรื่องหลักก็เป็นเรื่องของตัว สัญญาณค่าเงินแหละนะครับช่วงที่
ค่ะค่ะ
คุยพี่ม่อนเสร็จปุ๊บ ค่าเงินบาทมันอ่อนค่าเร่งตัวมากนะครับมันก็ทำให้เกิดภาพของตัว
อืม
ความเสี่ยงนะครับต่อจิตวิทยาในเรื่องตัว outflow นะครับนักลงทุนเองก็
อืม ค่ะ
เร่งขายนะครับลดน้ำหนักกันออกมาหุ้นก็ลงไปค่อนข้างแรงนะครับหลุด 1,523 นะครับไปที่ 1517 นะครับแล้วก็ดีดขึ้นมาในช่วง ภาคบ่ายวันนี้นะครับไอการ rebound ของตัวตลาดก็ rebound มาในจุดที่ค่าเงินดีดพอดีพี่ม่อน
อืมสวยงาม
คือค่าเงินบาทเองถ้าพี่ม่อนดู นะครับเห็นว่าการอ่อนค่าเขาเนี่ยนะครับไป 37.3 อ่ะนะครับ 37.3 37.4 แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนะครับเริ่มขยับแข็งค่ามาบ้าง
อืม
36.61 นะครับก็คือพูดว่าค่าบ่ายเองเนี่ย
ค่ะ
ก็เป็นภูเขาเลยนะครับคือเมื่อเช้าอ่อนเร่งนะครับภาคบ่ายก็กลับมาแข็งนะครับก็ทำให้ตลาดเองก็
อืม อืม
ลดแรงกดดันมาบางส่วนนะครับอันนี้ก็คงเป็นอะไรที่ทำให้ตัวตลาดเองก็มี technical rebound ขึ้นมานะครับนิดๆแล้วนะครับในตอนนี้ครับผม
อืม ค่ะ อืม ถ้าตลาด technical rebound นิดๆนี้จังหวะของเราต้องเตรียมตัวอย่างไรในช่วงตลาด rebound เราจะแกะหุ้นไหมได้ยังไงฮะ
ตรงนี้เหรอครับผมว่าโซนนี้ก็คงไม่ได้เป็นโซนแกะอะไรพี่ม่อนก็คงเป็นโซนที่
อืม
ยังเป็นโซนเดิมที่ผมเคยประเมินไว้ก่อนอันนี้ว่าโซนนี้คุณสามารถซื้อหุ้นลงทุนยาวๆได้บ้างนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าซื้อแล้วอาจจะไม่ใช่โซนที่ตลาดมันจะกลับเป็นขึ้นเลยนะครับหรือถ้าขึ้นเลยก็ดีนะครับเพราะว่าความเสี่ยงรวมของตลาดมันยังมีอยู่ก็ให้ดูเป็นลักษณะการตั้งรับนะครับเพราะหุ้นหลายตัวเองก็เปิด
อืม อืม
upside ให้เรามากพอสมควรในระยะกลางถึงยาวเพียงแต่ว่าระยะสั้นเองก็ต้องยอมรับครับว่า ตลาดมันยังไม่ได้มี key drive ใหม่ๆเข้ามาที่จะขับเคลื่อนในตลาดเนี่ย ฟื้นตัวนะครับแต่ก็เป็นโซนที่
อืม
valuation เปิดกว้างนะครับในระยะกลางถึงยาวเพราะฉะนั้น ในแง่ portfolio เราถ้าเราถือหุ้นอยู่ 50% 55% ก่อนหน้านี้เนี่ยโซนนี้คุณก็เติมได้นะ 5% 10% ขึ้นมาเป็นสัก 60 หรือ 55 อันนี้ก็แล้วแต่นะครับที่เราจะรับความเสี่ยงได้
อืม
ก็เป็นอะไรที่สามารถทำได้นะครับ ก็ผมมองเป็นภาพนั้นนะครับส่วนสัปดาห์หน้า
อืม
นะครับสัปดาห์หน้าเองเนี่ย
อ่าสำคัญสำคัญ
เรายังคงย่ำอยู่กับตัวทิศทางค่าเงินบาทนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับก็คงต้องตามดูว่า ตอนนี้มันมีทรายที่ไม่ค่อยดีนะครับมีจังหวะชูดนะครับเหนือ 36.7 ขึ้นมาเป็นจิตวิทยาลบให้เราเห็นบ้างแล้วซึ่งมันก็เป็นไฮเดิมตั้งแต่ปี 2008-2009 ที่เราคุยกันในภาคเช้านะครับ เป็นความเสี่ยงในเรื่องตัว ในแง่เทรนด์แล้วกันนะครับถ้ามันยืน 36.7 เรื่อยๆก็สะท้อนว่า ด้านบนนะครับในแง่โอกาสในการอ่อนค่าเนี่ยนะครับในสถานการณ์ที่เกิดภาพของตัว gap ของ policy region เนี่ยก็ยังคงอาจจะ pressure ให้ตัวค่าเงินอ่อนค่าไปได้อีกนะครับระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นเงินเองก็อาจจะเป็นลักษณะที่ flow มันสะดุดหรือว่ายังม้วนออกอยู่นะครับก็เป็นความเสี่ยงของตลาดก็คงต้องตามดูกันนะครับส่วนเรื่องตัวต่างประเทศเองนะครับสัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องตัวขา sector property ละนะครับที่ตลาดจับตาดูเยอะเพราะว่าผมเคยคุยกับพี่ม่อนไปนะครับว่าดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคแย่ลงนะครับตัว housing start แผ่วลง existing home sale แผ่วลงนะครับซึ่งตลาดอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐเนี่ยนะครับมัน คิดเป็นสัดส่วนประมาณสัก 17-18% ของ GDP สหรัฐรวมๆนะครับมันเห็นภาพที่แผ่วลงอย่างมีนัยยะก็เป็นอะไรที่ถ้าเรามองไปข้างหน้าได้ว่าดอกเบี้ยมันกำลังจะเร่งขึ้นนะเหยียบคันเร่งขึ้นอีกเนี่ย ไอตัวอสังหาริมทรัพย์นี่แหละเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้สหรัฐเองนะครับแผ่วลงหรือว่าดึงให้เข้าสู่จุดของตัว recession ได้นะครับเพราะฉะนั้นสัปดาห์หน้า สิ่งที่ต้องลุ้นก็คือตัวเลขต้องดี นะครับถ้าอยากให้ตลาดเองยังประคองมีสถานการณ์ประคองอยู่ได้ตัวเลขต้องดีหรือว่าไม่ได้แผ่วมากนักนะครับอันนี้ก็เป็นภาพแรกส่วนอีกหนึ่งก็คงเป็นเรื่องตัว PMI นะครับของตัวฝั่งสหรัฐนะครับที่ก็จะออกมาในสัปดาห์หน้าเหมือนกัน ตัว PMI เอง ก็น่าจะประกาศนะครับสำหรับตัวเลขเดือนกรกฎาคมเนี่ย ช่วงวันที่ 15นะครับวันที่ 15นะก็ตามดูกันนิดหนึ่งครับผม
อืม ค่ะ
ครับผม
ก็ตามดูกันเนาะ
ครับพี่ ส่วนบ้านเรา ก็สัปดาห์หน้าก็เป็นงบกลุ่มธนาคาร ที่จะทยอยออกมามากขึ้นนะครับก็ในเชิงตัว
ค่ะ
ภาพของการลงทุนเองก็คงต้องตามดูในเชิงรายละเอียดว่ากลุ่มธนาคารที่คาดการณ์กำไรจะออกมาดีนะครับแนวโน้มดีอย่างที่คาดการไว้ไหมนะครับสองก็คือโครงสร้าง NPL เองเนี่ย มันดูอยู่ในระดับที่บริหารจัดการได้ไหมถ้าบริหารจัดการได้นะครับกลุ่มธนาคาร อาจจะเริ่มนะครับเจอฐานนะครับหลังจากนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นภาพที่ NPL ยังเร่งขึ้นอยู่นะครับแล้วมันอยู่ในสถานการณ์ที่ค่าบาทอ่อนค่าด้วยเนี่ยก็เป็นไปได้ครับว่ากลุ่มธนาคารอาจจะมีภาพการพักฐานลงมาอีกสักรอบหนึ่งนะครับแต่โดยภาพรวมเองเนี่ย กลุ่มธนาคารยังน่าสนใจนะในการที่ถอยซื้อนะครับมองเป็นโอกาสในการลงทุนไป นะครับ KBank ก็ discount ให้เยอะเหมือนกันนะวันนี้ผมเห็น KBank ลงเยอะเลยนะครับ ลงมาที่เท่าไหร่แล้วอะ
อืม
ลงมาที่ประมาณสัก137 บาทเนี่ยต้องบอกว่าก็ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าพองบออกก็อาจจะเป็นโซนที่ bottom พอดีก็อาจจะเป็นไปได้ครับผม
อืม ถ้าหากสัปดาห์หน้า ราคาหุ้นแบงก์ถอยมาอีกถือว่า bottom แล้วเราก็เข้าได้ไหมตอนนี้
ต้องไปดูในเชิงรายละเอียดของตัวโครงสร้างกำไรนิดหนึ่งครับพี่ม่อนแล้วก็
ค่ะ อืมอืม
หลังจากนั้นก็จะมี meeting เลยนะครับเราเห็นวิวว่างบออกมาโครงสร้างข้างในเป็นยังไงบ้างแล้วก็ outlook ของตัว management นะครับว่า สัญญาณการเติบโตสินเชื่อนะครับโครงสร้าง NPL ต่างๆนะครับธนาคารยังมีความแข็งแรงมากน้อยแค่ไหนแล้วก็อาจจะจับตาดูในเชิงรายละเอียดนิดนึงเพราะตลาดเองเนี่ยค่อนข้างจะโฟกัส เรื่องตัว NPL แหละเพราะว่าแบงก์ชาติก็มีการประเมินถึงmention
อืม
ถึงนะครับพูดถึงเรื่องตัวกลุ่มที่มีความเปราะบางว่ารายได้มันไม่ฟื้นเร็วเลยนะครับมันก็เป็นอะไรที่บ้านเราเองก็ บริหารจัดการภายใต้ความเสี่ยงเรื่องของตัว1เงินเฟ้อสูงดอกเบี้ยต้องขยับ2คือกำลังซื้อภายในมันไม่ได้ฟื้นเร็วมากนักนะครับก็เป็นอะไรที่ค่อยๆตามดูครับ
ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะได้ได้แต่ว่าโซนการลงทุนของกลุ่ม KBank ก็เป็นไปตาม index ไหมฮะ ถ้า index ถอยๆในโซนนี้
ก็ ใช่ครับก็น่าจะเป็นลักษณะคล้ายๆกันครับผม
อืม ค่ะ ก็ ทางคุณเอสก็แนะนำ KBank เป็นหลักเลยใช่ไหมฮะ
ก็ถ้าจะเอาแบงก์ตัวหลักก็ต้องเอา KBank ครับ
อืม นะ KBank ลงมาเยอะนั่นเองที่เรามองกันอยู่ในตอนนี้ ค่ะค่ะได้พวก SCB อะไรนี้ไม่ต้องเข้าใช่ไหมฮะ
ก็มันก็จริงๆก็ถามว่าได้ไหม ก็เป็น หุ้นกลุ่มธนาคารขนาดใหญ่ ก็มีความน่าสนใจลดหลั่นกันไปนะครับแต่ถ้าถามว่า
ค่ะ อืม
ในแง่ best pick ของเราเรามอง KBank นะครับถ้ากลับน่าจะเร็วสุดนะครับ
ค่ะ
SCB ก็ลงเยอะนะ SCB เท่าไหร่ 93
ใช่ใช่ โอ้โห <chuckles> ดีนะ
93 บาทครับพี่
จงกลับมาหาพี่ อีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
พี่อยากได้มากเลย
ฐานรอบก่อน เขาอยู่90เนาะ ก่อนที่เขาจะเริ่มฟอร์มตัวฟื้นขึ้นไปแล้วก็มีการประกาศในเรื่องของตัว
อืม
ยานแม่นะครับ
SCB SCB
ใช่ใช่รอบประมาณสักเดือน8ของปี2021นะครับ
ค่ะค่ะ
ตอนนั้นฐานอยู่ประมาณสัก90บาท เดือน8 ปี2021นี่เซ็ตอยู่เลเวลไหนอะพี่ม่อน
ค่ะ <chuckles>
เดือน8ปี 2021เซ็ตอยู่ประมาณสักเนี่ย
1,600 แถวๆนี้แหละ
1,530ก็เลเวลเดียวกันนะเลเวลเดียวกันเลยเนาะ
อืม อืมอืม
แบงก์ก็กลับมาที่เดิมกลับมาเลเวลเดียวกับเซ็ตตอนนั้นแหละ นะครับ
อืม เป็นไปตามนั้นตามนั้น ได้ค่ะคุณเอฟ
ครับพี่
ก็โซนนี้เพราะว่า อืม ยิ้มเลยอะหุ้นแบงก์ลงมาอ่ะทีนี้ในส่วนของทางด้าน เดี๋ยวนะจะถามคุณเอฟเรื่องอะไรอ๋อโซนกรอบ index ในสัปดาห์หน้าค่ะ
อ๋อสัปดาห์หน้าเซ็ตใช่ไหมครับเซ็ตสัปดาห์หน้า 1,550 1,565 นะครับแนวรับก็
อืมค่ะค่ะค่ะ
1,510 แล้วก็1490ครับผม
โอ้โหแกว่งแรงนะสัปดาห์หน้า
มันต้องให้แก็บไว้อะพี่เพราะว่าตลาดมันค่อนข้างเหวี่ยงนะครับแล้วก็
โอ้
เราต้องมาดูในเรื่องสถานการณ์ค่าเงินแล้วก็ตัว ราคาสินทรัพย์ด้วยเพราะตอนนี้เนี่ยตลาดเงินตลาดพันธบัตรมันก็วิ่งเบี่ยงแต่ SET technical rebound แท่งนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับใช้ได้อยู่
อืม ค่ะ
แท่งกลับมาด้วยคือจะเห็นว่าช่วงก่อนนั้นเนี่ย volume ตลาดมัน 30,000 นิดๆเองนะครับช่วง rebound เนี่ย
อืม
volume มันเพิ่มเร็วเหมือนกัน 5-6 พันเข้ามาอันนี้ต้องเป็นลักษณะที่เป็น
ค่ะ
basket order ออกมา support โซนนี้นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ short อยู่ก็
ปิดได้แล้ว
สั้นๆนี่ก็ต้องดูจุดนิดนึงเพราะว่าแรงเด้งพอสมควรเลยแหละนะครับเนี่ยขึ้นมา933แล้ว
อืม
แล้วก็ที่ผมบอกไปถ้า937เบรกต้องล็อกกำไรนะครับล็อกกำไรไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนึง ครับผม
อืม
ครับ
แต่พี่ก็ปิดไปแล้วพี่ก็ต้องรอยังไงต่อรอเด้ง short ใหม่ฮะ
คือกรอบของตัวซีรีส์ U นะครับ มันจะมีแนวต้านที่937นะครับแล้วก็
อืม
บริเวณ942นะครับตรงนั้นนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นการ rebound ที่แรงหน่อยก็948นะครับไม่น่าจะเกินนะครับอันนี้เป็นกรอบด้านบนส่วนด้านล่างเนี่ยถ้าจะกลับมาเป็นลบอีกรอบนึงก็คือ
อืม
หลุด929อีกรอบนึงจะกลายเป็นลบอีกรอบนึงเลยครับ
อืม
คือแท่งที่ rebound มาถ้าย้อนกลับไปหลุด929คือหมดแรง ในเรื่องตัวสัญญาณ
อืม
rebound นั่นเองนะครับก็ต้องค่อยๆดูนะครับเลเวลนี้นะครับ อันแรกก็คือไม่ long นะครับไม่ long แต่ว่าถือ short ก็อาจจะค่อยๆดูจังหวะในการล็อกกำไรครับผมครับ
แต่จังหวะเด้ง short ต้องรอให้มันเด้งไปแนวต้านที่คุณเอสพูดถึงใช่ไหมฮะ
ใช่มัน3แนวต้านนะพี่
อืม
937 942 948พี่ม่อนจะวาง short ตรงไหนก็ต้องดูกรอบตามนั้นแต่98ถ้าเบรกก็ต้องหลบครับผม
อืม
stop ไปก่อน
อืมอืมได้นะคะ
ครับผม
โอเค อ่ะแล้วเราจะมีอะไรคุยกันไหมเนี่ยเรื่องของบรรยากาศตลาดรอประเด็นที่คุณเอสพูดถึงไปแล้วนะฮะทีนี้ พี่ข้องใจทำไม K-Bank ถึงวันนี้โดนฟาดอย่างแรงเลยฮะ หรือมันยังไม่ลงจากเมื่อวานเพราะ SCB ลงแรงกว่าเมื่อวาน
ผมว่าไม่ได้มีอะไรมากกว่ามันเพิ่งหลุดเทรนด์ครับ
อืม
คือเมื่อวานเนี่ยมันจ่อที่จะหลุดบริเวณ
อืม
แนวรับหลักเขาอะนะครับบริเวณ144นะครับแล้ววันนี้หลุดก็ confirm ว่าหลุดครับก็เลยมีแรง short ตามมา หุ้นหลายๆตัววันนี้มันมีภาพของการหลุด support หลักนะครับ คือการที่คุณซิกแซกสร้างฐานไว้แล้วคุณหลุดออกมาเนี่ยก็จะมีแรงตามมานะครับ เพราะทุกคนเองพอเห็นว่าโอ้หุ้นมันกล้าทำ low ก็หมายความว่า แรงขายยังไม่หยุดเลยนะครับคือลงมาที่ support แล้วคุณยังขายอยู่มันก็จะมีการปรับความเสี่ยง นะครับอันนี้ก็เป็นรายบุคคลไปแล้วแต่ว่าเราบริหารยังไงนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญเนี่ย ไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาทำยังไงนะพี่ม่อนผมพยายามพูดเสมอว่าสุดท้ายมันอยู่ที่เราว่าเราจะทำยังไงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเราจะปรับพอร์ตแก้พอร์ตยังไงนะครับช่วงแบบนี้ผมบอกตามตรงว่าทุกคนเองก็จะ
ใช่
ยากหมดพอร์ตมันจะไม่ดีกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อืม
จะมีคนที่ไม่นั่งกำไรในตลาดที่มันปรับแรงๆแบบนี้ น้อยมากหรือแทบอาจจะไม่มีนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นการ
ที่ติดลบ
ปรับความเสี่ยงกันเป็นส่วนใหญ่นะครับ
อ่า
บางคนก็อาจจะมีพอร์ตเยอะ ใช้ short นะครับที่เขาได้
อืม
short มาเขาไม่ได้ดีใจหรอกว่าอะไรเขาจะได้
อืม อืม
short มา cover พอร์ตเขาบางส่วนก็ถือว่าเป็นการบริหารความเสี่ยงของเขานะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเราแยกในเรื่องตัว คนนั้นคนนี้ทำอะไรยังไงนะครับดูที่ตัวเราว่าเราจะบริหารความเสี่ยงยังไงแล้วก็ วิวของนักกลยุทธ์ต่างๆเข้ามาเนี่ยนะครับพยายามคิดวิเคราะห์นะครับ อย่างที่ผม เห็นล่าสุดรอบล่าสุดเนี่ยนะครับ วิวของราคาน้ำมันที่แตกต่างกันที่วันเห็นใช่ไหมครับค่ายหนึ่งบอกถ้าเป็นแบบว่ากรณีแย่ราคาน้ำมันอาจจะวิ่งไปนู่นเลย380เหรียญต่อบาร์เรล
300 500 300 อืม
อีกค่ายหนึ่งบอกว่าโอ้ยมัน recession จะมาแล้วน้ำมันจะลงไป
60อืม
60เหรียญนะครับไอ้สองเนี้ยถ้าเราดูเผินเราก็อาจจะขำว่าโอ้พูดอะไรกันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นนักลงทุนเขาจะไปดูว่าเอ้ย คนที่เขาคิดนะครับน้ำมันไป190ไป380มันเกิดจากสมมติฐานด้านไหนบ้างเขาคิดอะไรนะครับแล้วอีกคนหนึ่งก็จะไปคิดว่าอ้าวแล้วถ้ามันจะลงเพราะอะไรแล้วเราจะมาชั่งน้ำหนักดูในเรื่อง โอกาสและความเสี่ยงที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะครับและหลังจากนั้นก็คือ
ค่ะ อืม
กลยุทธ์ของเรานั่นเองนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้นักลงทุนเองพยายามที่จะปรับนะครับตลาด rebound แล้วนี่นะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะ
ค่ะอา อืมอืม
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อยสู้หน่อยนะโอ้โห1523มัน EMA 75มันนะครับช่วยให้เกียรติแนวรับที่มีนัยสำคัญหน่อยเพราะว่ามันเป็นเส้นที่ต้องบอกว่าต้นทุนเฉลี่ยคน75เดือนนะพี่ มันก็ควรจะต้องมี
อืม
rebound คือการหลุดในบางช่วงบางตอนมันหลุดได้นะแต่ว่ามันควรจะมีดีดมีอะไรให้เราเห็นบ้างว่า มันเป็นเส้นที่มีนัยยะเพราะว่าเส้นเนี้ย
อืม
ในรอบของปี 2016 เคยเอาอยู่นะ
เออ
2016 เคยเอาอยู่นะครับเป็นแบบนี้เลยนะปี 2016 เนี่ยตอนนั้นเคยหลุดไปที่ 1,220 นะครับ 1,220 ซึ่ง EMA 75 มันเนี่ยก็คือ 1248 เหลื่อมไปประมาณสัก 28 จุดนะครับแต่ท้ายสุดดึงกลับขึ้นมาได้ ดึงกลับขึ้นมาได้นะครับ ก็ลุ้นๆกันหน่อยนะเด้งตรงนี้หน่อยแล้วกัน ถ้าเด้งตรงนี้สวยๆหน่อยก็นู่นนะครับ
อืม
ก็ต้องค่อยๆดูแถวๆทีระดับแนวต้านแล้วกันนะครับ
15 1550 1565ได้ค่ะคุณเอสโอเค
ครับพี่
อ่ะประมาณนี้นะคะในเรื่องเราเรื่องหุ้นพี่ไม่อยากถามคุณเอสแล้วล่ะเพราะหุ้นเราก็รู้กันอยู่เนาะมันก็คงไม่โงหัวขึ้นหรอกมันก็อยู่ในกรอบล่างกันนะฮะ
ครับผม
โอเคนะคะขอบคุณค่ะคุณเอส
ได้ครับพี่ ยินดีครับพี่สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะค่ะค่ะก็ข้อมูลของคุณเอสคุณกรภัทรจากด้านบริษัทหลักทรัพย์โนมูระก็พูดถึงตั้งแต่ช่วงเช้านะฮะ จริงๆแล้วในเรื่องราวของการ draw down หลายท่านก็อาจจะติดลบเยอะบางท่านติดลบน้อยบางท่านก็ยังเป็นบวกอยู่ก็แล้วแต่มุมและมองบางท่านก็บวกอยู่เพราะเรื่องหุ้นที่ท่านเลือกจากราคาต่ำบางท่านติดลบอยู่เพราะว่าท่านไม่ยอมขายแล้วก็หุ้นก็ถอยลงมาอันนี้คือชีวิตที่เป็นธรรมชาติรับได้นะ